ตาครับวันนี้คุณตารู้สึกยังไงบ้างครับที่มีหน่วยงานภาครัฐหลายๆส่วนเนี่ยเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณตาอย่างเงี้ยครับ
ตาก็ดีใจมากๆเลยนะ ที่ทางรัฐก็มาช่วยเหลือ
ครับแล้วสิ่งของที่มาช่วยเหลือเนี่ยคุณตาคิดว่าจะมีประโยชน์ยังไงกับคุณตาบ้างครับ
ให้ว่า เลี้ยงร่างกายไป
เลี้ยงร่างกายแล้วก็คุณยายที่มี
คุณยายที่นอนติดเตียงอยู่นะ
นอนติดเตียงอยู่ในบ้านด้วยเนาะซึ่งคุณตาก็อยู่กับคุณยายสองคนนะครับและ สุดท้ายนี้คุณตาอยากจะขอบคุณอะไรหน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างครับ
ขอบคุณหน่วยงานภาครัฐนั่นนะที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ครับช่วยเหลือให้คุณตาได้มี
ตาก็ขอบคุณมาก ยังว่าพอเป็นทางชีวิตไป
โอเคครับ
สองคนตายาย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ได้